สบายดี LT Vision ไทยสนับสนุนการส่งเสริมความรู้ด้านการเกษตรสู่ชุมชน นางสาวทิติยาปานมณีและนายบรรหารจิรแพทย์กงสุลได้เข้าร่วมพิธีเปิดกิจกรรมการส่งเสริมบริการเกษตรกรรมสู่ชุมชน หรือหนองเต่าสัญจรครั้งที่ สิบสอง ณ วัดศรีบุญเฮืองดาราม บ้านส้มปล่อยนครไกรสอนพรหมวิหารแขวงสวรรณเขต โดยมีท่านนางเหลืองทอง แสงตะวัน รองเจ้าแขวงสวรรณเขตเป็นประธาน พร้อมด้วยท่านคำม่วนทิลาวงศ์รองหัวหน้าแผนกกสิกรรมและป่าไม้แขวง ท่านสุริพร พิมพ์จักร ผู้อำนวยการศูนย์พัฒนาและบริการกสิกรรมป่าไม้หนองเต่า และแขกผู้มีเกียรติเข้าร่วมครับ โอกาสนี้ท่านสุริพรได้กล่าวถึงวัตถุประสงค์ของกิจกรรมดังกล่าวก็คือ เพื่อให้บริการให้คำปรึกษาและเผยแพร่เทคนิควิชาการด้านการเกษตรแก่ชุมชน เช่น การปลูกพืช การเลี้ยงสัตว์ การบริหารจัดการน้ำ และการพัฒนาดิน โดยมุ่งส่งเสริมแนวทางที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม เพื่อสุขภาพอนามัยและคุณภาพชีวิตที่ดีของประชาชน ท่านรองเจ้าแขวงสะหวันนะเขตกล่าวชื่นชมความร่วมมือระหว่างไทยกับสปป.ลาว ในการดำเนินโครงการศูนย์หนองเต่า ให้เป็นแหล่งความรู้และเทคนิคด้านการเกษตรสำหรับประชาชน เพื่อส่งเสริมด้านการผลิตและการสร้างรายได้ให้กับชุมชน รวมทั้งสนับสนุนให้กับศูนย์หนองเต่าเป็นแหล่งท่องเที่ยว ซึ่งสอดคล้องกับแนวทางการพัฒนาด้านการท่องเที่ยวและแขวงในภาพรวม พร้อมกันนี้ครับ นางสาวทิติยาได้กล่าวขอบคุณหน่วยงานที่เกี่ยวข้องของแขวง ที่สนับสนุนให้กิจกรรมดังกล่าวครั้งนี้เป็นไปด้วยความเรียบร้อย สะท้อนให้เห็นถึงความตั้งใจในการทำงานระหว่างหน่วยงานของไทยและลาว เพื่อให้เป็นไปตามพระราชดำริของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ให้ประชาชนมีความรู้ความเข้าใจด้านการเกษตร ตามหลักแนวคิดเศรษฐกิจพอเพียง เพื่อให้เกิดการพัฒนาที่ยั่งยืน ขอบคุณข้อมูลข่าวจากสถานกงสุลใหญ่ณแขวงสะหวันนะเขต แล้วพบกับ LT Vision ได้ใหม่ในมื้อหน้า สบายดี